ประวัติและการบูชาพระสิวลี พระสิวลีสาเหตุที่ท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนั้น เพราะในสมัยที่ท่านยังอยู่ในครรภ์มารดา คือพระนางสุปวาสา ผู้เป็นราชบุตรีแห่งเจ้าเมืองโกริยะ ท่านอาศัยอยู่ในครรภ์มารดานั้นนานถึงเจ็ดปีกับอีกเจ็ดวัน เพื่อชดใช้กรรมเก่าท่านจากในชาติก่อน ซึ่งครั้งนั้นพระองค์ทรงเป็นพระราชาในเมืองแห่งหนึ่ง ทรงมีอุบายร่วมกับพระมารดา พยายามจะแย่งชิงเมืองอีกเมืองมาเป็นของตน แต่ไม่ใช้กำลังเข้าห้ำหั่น อาศัยกลยุทธ์เข้าล้อมเมืองนั้น ทำให้เมืองนั้นขาดการติดต่อจากโลกภายนอก ชาวเมืองล้วนประสบโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญกับการขาดแคลนอาหาร ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความทุกขเวทนา ด้วยความทุกขเวทนามากกว่าเจ็ดปีกับอีกเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ผลกรรมนั้นจึงส่งผลดังกล่าวแก่ท่าน ให้ท่านนั้นต้องทนอุดอู้อยู่ในครรภ์มารดานั้น แต่ด้วยอำนาจบุพกรรมตามมา ได้ทำให้เกิดโชคลาภแก่พระมารดาผู้ทรงครรภ์เป็นอันมาก โดยกล่าวว่าในเวลาใกล้ประสูติ แม้พระมารดาของท่านจะได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า แต่ยังมีสติที่ดี จึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา ในการครั้งนี้พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปวาสา พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกริยะ จงเป็นหญิงมีความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด ด้วยอำนาจแห่งพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ ผู้เป็นใหญ่ทั้งสามโลก ทำให้ความทุกขเวทนาของพระนางก็อันตรธานหายไป พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดาย ดุจน้ำไหลออกจากหม้อ และกุมารน้อยจึงได้รับพระนามว่าสิวลีกุมารนับแต่เป็นนั้นเป็นต้นมา และเมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน ในวันถวายมหาทานนั้น สิวลีกุมารมีพระวรกายเข้มแข็งดุจกุมารผู้มีพระชนม์เจ็ดพรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ซึ่งท่านพระสารีบุตรเถระได้สังเกตอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดความรู้สึกพอใจในพระราชกุมารน้อย และครั้นถึงวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันสุดท้าย ท่านจึงได้ชักชวนสิวลีกุมารออกบวช ซึ่งในการปฏิบัติพิธีกรรมนั้น พระสารีบุตรเถระผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอน พระกรรมฐานเบื้องต้นคือ ตัญจะปัญจกรรมฐานทั้งห้าได้แก่ เกสาผม โลมาขน หน้าขาเล็บ ทันตาฟัน ตะโจหนัง ให้พิจารณาทั้งห้าเหล่านี้ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหล เมื่อสิวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้ว นำไปพิจารณาในขณะที่กำลังจรดมีดโกนเพื่อโกนผมครั้งแรกนั้น ท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรดมีดโกนลงครั้งที่สอง ท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งที่อายุยังน้อย ในครั้งใดก็ตามหากท่านร่วมคณะเผยแพร่ธรรมไปกับคณะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพบว่ามีผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาด ทั้งภัตตาหารและที่พักอาศัย แม้จะออกเผยแพร่ธรรมเป็นดินแดนห่างไกลยากไร้แห้งแล้งกันดารเพียงใดก็ตาม ด้วยบุญบารมีของพระสิวลีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวท่านเอง แต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสงฆ์สาวกท่านอื่นๆ ให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึง ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัทตรัสยกย่องท่านในตำแหน่ง เอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก จึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่าท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภและความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ก็ยังคงปรากฏอย่างเด่นชัด สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ หากผู้ใดบูชาพระสิวลีอย่างถูกต้อง ก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ซึ่งความศรัทธานี้ได้สืบเนื่องมาจนปัจจุบัน ทำให้ผู้ที่ทำธุรกิจการค้าหรือต้องการประสบความสำเร็จโดยเร็ว ในด้านเมตตามหานิยมหรือโชคลาภ สรรเสริญจึงบูชาพระสิวลีไม่ได้ขาด โดยมีวิธีในการบูชาที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ เคล็ดลับการบูชาพระสิวลี ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบาก คือหัวใจของการบูชาพระสิวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตชาติทุกๆชาติที่ผ่านมา พระสิวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการได้น้ำในทะเลทราย ดุจการได้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระสิวลีท่านช่วยควรจะบริจาคทาน ให้สิ่งของในผู้ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์บุญมาก การบูชาพระสิวลีนั้นให้บูชาด้วย หนึ่ง น้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิด อย่างละสามดอก ห้าดอก หรือเจ็ดดอกก็ได้ สอง น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ สาม จุดธูปสามดอก เทียนบูชาหนึ่งเล่ม เคล็ดโบราณนั้นกล่าวไว้ว่า การถวายผลไม้สดและน้ำผึ้งควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมดังหวังแล้ว จะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทานเพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย สี่ การสวดพระคาถาขอลาภพระสิวลี ต้องอยู่ในสมาธิสงบแน่วแน่ จิตไม่ส่ายไปมา ไม่คิดถึงในเรื่องอื่น ตามองที่คาถาบูชา หรือหลับตาภาวนานึกถึงตัวอักขระตามไป ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบเจ็ดวันได้ยิ่งดี ในกรณีท่านต้องการจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิจะต้องติดต่อธุรกิจสำคัญใดๆในวันนั้น ให้สวดคาถาบูชาพระสิวลีก่อน เมื่อเสร็จแล้วต่อด้วยคาถาขอลาภพระสิวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ จะเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนาค้าขายดีมีราศีดังต่อไปนี้ คาถาบูชาพระสิวลี สิวลีมหาเถโร เทวตานระปูชิโต โสระโหปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัญจ ยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สิวลีเถระคุณังเอตัง โสทุราพังภวันตุ คาถาบทนี้ท่านให้ภาวนาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอนแล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่าจะทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องของธุรกิจติดต่อ ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติเป็นสิริมงคลชีวิตตลอดไป สำหรับคาถาบูชาพระสิวลีนั้น มีครูบาอาจารย์ได้แต่งขึ้นมาบูชาหลายสำนัก กล่าวกันว่าทุกสำนักนั้นถูกต้องหมดทั้งสิ้น เพราะเต็มไปด้วยอักขระที่ทรงพลานุภาพทุกตัวอักษร